สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ BB ก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมของน้องๆวง INTO1 นะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเรามาอัปเดตน้องๆที่ไปร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆมาแล้ว เยอะมากเยอะสุดๆนะคะ และคลิปนี้นะคะ BB ก็เลยจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวอื่นๆที่นอกจากนั้นนะคะ ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ น้องๆวง INTO1 ของพวกเรานะคะ ได้เข้าร่วมโปรเจกต์การกุศลกับทางเลลี่นะคะ ซึ่งเป็นมูลนิธิเพื่อเด็กและเยาวชน น้องๆจะเข้าร่วมในฐานะทูตสื่อสารแห่งความรักเพื่อเด็กที่ยากไร้ในที่ห่างไกลนะคะ คือหล่อแล้วยังใจดีอีกทุกคน งานการกุศลต้องมาคือดีดีงามนะคะ และเรื่องที่2นะคะก็คือน้อง Zhoukeyu จะมีไลฟ์วันเกิดของน้องนะคะ น้องจะมีกิจกรรมไลฟ์บน Tencent App ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ เวลา 1 ทุ่มตรงของประเทศไทยนะคะ และทาง Official ของหนุ่มๆนะคะ ยังประกาศออกมาอีกว่า หนุ่มๆจะมีไลฟ์ Happy Birthday ฉลองวันเกิดออนไลน์ของ member ทั้ง 11 คน ซึ่งก็วันที่ 17 เหมือนกันนะทุกคน เราก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นงานเดียวกันหรือเปล่า เอาเป็นว่ารอติดตามดูกันได้ทาง Tencent Live ค่ะ และเรื่องที่ 3 นะคะก็คือความเคลื่อนไหวของน้องๆใน IG และเวยป๋อค่ะ ก็มีภาพของน้องนายกับน้อง Liuzhang ที่ไปถ่ายทำรายการเปิดตู้เย็นซีซั่น 7 มาให้พวกเราดูให้หายคิดถึงกันอีกแล้วนะคะทุกคน น้องๆแต่งตัวน่ารักมาก อยากให้รายการออนเร็วๆแล้วเนี่ย คือแบบไม่ไหวจริงๆทุกคนอยากดูแล้วอะ และน้องๆแต่ละคนนะคะ ก็มาอัพรูปที่ตัวเองไปงานอีเวนต์ต่างๆลงโซเชียลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คือตาลายเลยทุกคนตาลายในความหล่อของน้องๆแต่ละคนนะคะ ทุกวันนี้นะคะ เปิด IG มาก็เจอน้องๆวง INTO1 เต็มไปหมดเลย คือหล่อมากทุกคน แล้วอัปเดตกันบ่อยมากจริงๆนะคะ ทั้งที่ห้องซ้อม ทั้งที่ไปงานอีเวนต์ แล้วก็มีอีเวนต์กันเยอะมาก น้องๆก็เลยอัพกันเยอะมากนะคะ แม่ๆก็แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันนะคะ เพราะตามหวีดข่าวน้องๆเซฟรูปกันรัวๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากติดตามข่าวสารของน้องๆแบบใกล้ชิดไม่ตกข่าวนะคะ ก็สามารถไปติดตาม IG แล้วก็เวยป๋อของน้องๆได้เลยค่ะ BB ทำคลิปรวบรวม IG แล้วก็เวยป๋อของน้องๆเอาไว้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาที่จะติดตามช่องทางของน้องๆ ก็สามารถกดติดตามช่องของ BB เอาไว้ได้ค่ะ BB ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆเท่าที่จะทำได้นะคะ ผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็จะพยายามรวบรวมมาให้ได้มากที่สุดแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะบีบีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต้องไปสืบข่าวหนุ่มๆต่อ ต้องไปเกาะติดความเคลื่อนไหวของน้องๆแต่ละคน แล้วก็เอามาเมาส์กับทุกคนเหมือนเช่นเดิมค่ะ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ของบีบีก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของ BB เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับ BB ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย